เปิดราคาครับพี่น้องครับของว่าพ่อว่านคือเก่าเมื่อนี้มีเป็น10ชุดเด้อพี่น้องมาเบิ่งชุดแรกกันก่อนครับ ชุดแรกนี่สิเป็นแม่แยกลูกครับเป็นง่วงงามเด้อพี่น้องแม่แยกลูกเป็นง่วงงามครับ
135อยู่เนาะน้ำมัน
นี่ ความสูงอยู่ที่เท่าใดพ่อว่าน
เกือบ140
เกือบ140บ่ มีลูกมาแล้วยักโตนี่
ลูกตัวหนึ่ง
เพิ่งได้ลูกตัวเดียวแม่แยกลูกเนาะเปิดไว้เท่าใดพ่อว่าน
เปิดไว้17,500
17,500อีกต่างหากนี่คืองัวตัวแรกครับ
แม่สมมาแล้วอาทิตย์หนึ่ง
17,500
แม่สมแล้วอาทิตย์หนึ่ง
แม่สมแล้วอาทิตย์หนึ่ง17,500ครับอ่างใหญ่เด้อตัวนี้ครับ ส่งฟรี200โลครับโทรหาพ่อว่านในเด้อพี่น้องนี่งัวดีบ่มีปัญหาพุ่นนะสูงเกือบ140แม่แยกลูกเพิ่งมีลูกตัวเดียวนมซีเต้าพุ่นนะหนางามหัวโหนก อุ้ยแดงดีขนาดเลย เล็บงามครับแข้งขาใหญ่นมซีเต้าบือเรื่องย่านดี กีบเล็บขอเท่าบ่มีปัญหาครับ 17,500นี่คืองวดตัวแรกแม่แยกลูกเด้อพี่น้องเบิ่งเพศสีดำครับ เพศดำดี บ้านท้าย บู้ยาวอัดลาดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เด้อพี่น้องใครสนใจแม่แยกลูก 17,500ไปเบิ่งแม่สาวครับสาวน้อยตัวต่อไปนี่กันราคาเดียวกันครับชุดที่3 13,000คือกันตัวนี้ข้อบ่ไล่เด้อบ่เป็นเสื้อสายบอยครับตัวนี้เนื้อหนังหนาดีโอ้ อายุไล่เลี่ยกันพี่น้องยกชุดเลยก็ได้เด้อ ชุดที่1โอ้ชุดที่2กับชุดที่3นี่ครับไปคู่กันนี่ลดได้อีกครับเพราะว่านว่าครับ ราคาเดียวกันครับ2ตัวครับ 13,000คือกันครับนี่ ตัวนี้สีปอดดีหนังหนาโพนดีอ่างดีนมซีเต่าอยู่ หนางามดีครับหูอยู่ดอก ไม่มีปัญหาว่า10 ปีแล้วล่ะปีต้นๆปีนิดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ จมูกสีดำบ่สีบ่แวงครับ2ตัวนี้ราคาเดียวกันครับ ชุดที่2กับชุดที่3ราคาเดียวกันครับพี่น้องมักตัวใดยกชุดเลยก็ได้เด้อ2ตัวนี้ เอา <laughs> นี่ครับ เบิ้งถ่ายครับตัวนี้เพศอมครับ ชุดที่3เพศอมอมดำอมชมพู นี่ไผมัก โบกถ่ายใหญ่ๆหนังหนาเด้อได้ความหนาครับ ความหนาความลึก สีแดงเจ็บๆเลยนี่คืองัวชุดที่3 13,000ชุดที่2ชุดที่3ราคาเดียวกัน 13,000ครับ เบิ่งชุดที่4ต่อเพราะว่า
ลูกสาวช็อกโกแลตตัวนี้
นี่ก็ลูกช็อกโกแลตคือกันครับ
12,000
12,000อายุจักเดือนครับนี่
อายุ9 เดือน
9 เดือนเนาะ 12,000นี่คืองัวชุดที่4ครับ
2,000
นี่ชุดที่4 12,000มีเข้าเด้อตัวนี้มีเข้าครับ มีเข้าบ่มีเมา 12,000
ลูกช็อกโกแลตด้วยตัวนี้
ลูกช็อกโกแลตลูกช็อกโกแลตพี่ 12,000เท่านั้น 12,000
ตัวนี้ก็ช็อกโกแลตที่กันมาใหม่
ส่งฟรี200โลคือกันครับ นี่ มีแต่งัวเป็นตะเลี่ยงครับ พี่น้องยกชุดเลยก็ได้เด้อ นี่ชุดที่4ครับ นี่ชุดที่4 12,000
12,000คือกัน
ตัวนี้ก็ 12,000
ลูกเช้าช็อกโกแลต
ชุดที่5กับ 12,000ครับ ลูกสาวช็อกโกแลตคือกันครับ
ช็อกโกแลตยกสุดก็ได้
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ 12,000ครับ ชุดที่5กับ 12,000ครับพี่น้องครับ นี่คือชุดที่5 12,000คือกัน มีเมาเด้อตัวนี้มีเมา มีเมา 12,000ชุดที่5ลูกช็อกโกแลตครับ นี่บ้านไทยใหญ่ๆครับบ้านไทยใหญ่ๆนี่ชุดที่5ครับ 12,000ลูกช็อกโกแลต เบิ่งครับแข้งขาดีเบิดครับมีแต่งัวดีๆครับ งัวดีบ่มีปัญหาครับ ความสูงประมาณ120แล้วเด้อนี่ เบิ่งชุดที่6
นี่สาวน้อย
หน่อยลงมาอีกครับ
น้อยลงมา 10,500
10,500นี่คืองัวชุดที่6 10,500ครับพี่น้องครับนาเลี้ยงเด้อตัวนี้นาเลี้ยง นาเลี้ยง 10,500นี่ น้องมูครับ 10,500เป็นตาไปบองอยู่ดอกครับนี่โอ้หนาดีมีแต่ตัวนั่นหนา มีแต่ตัวนั่นหนา 10,500นี่คืองัวชุดที่6ครับ บุ้ยแดงดีขนาด นี่ อายุประมาณ 7-8 เดือน 10,500ชุดที่6ครับ พูนนะกองอาญะมักชุดใด
นี่ลูกช็อกโกแลตสองตัวนี่
มักชุดใด ชุดที่1หอดชุดที่6มีชุดที่7อีกบ่พ่อบ้าน
นี่
มีชุด7กับชุด8อยู่ทางในครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งชุดที่7แม่สาวพร้อมผสมครับตัวนี้ก็สิขายขาดทุนไปเลยไผเล่งตัวนี้ไว้อยู่มือนี่ 14,500 14,500ตัวใหญ่ๆพร้อมผสมเด้อ 14,500นี่ จากราคา 16,000 17,000เหลือ 14,500นี่คือขายขาดทุนครับ ขายขาดทุนครับตัวนี้ครับ 14,500สนใจโทรมาหาพ่อว่านได้เลย พิกัดบ้านหนองแสงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญส่งฟรีให้อีกต่างหาก งัว 14,000มาตัวใหญ่แท้พุ่นน่ะ เทิงใหญ่เทิงหนา พร้อมผสมได้นี่ครับแข้งขาบ่มีปัญหาทุกถอนเฮาประกันให้อยู่แล้ว15มื้อ เบิ่งครับหน้าตางามอยู่เด้ครับหูอยู่ หูอยู่จมูกดำบ่สีกบ่แหว่งหนาดีขนาด นี่คือสุดสุดท้าย 14,000 โตใหญ่ๆเลยนี่ 14,500 เบิ่งครับหน้าขาแข้งขาครับ สุดยอดของเพิ่นอีหลีครับมือนี่ครับ นี่ 14,500 เด้อจากราคา 17,000 เหลืออยู่ 14,000 อ้าวฟ้าวโทรพี่น้องฟ้าวโทร ฟ้าวโทรเด้อสนใจโทรมาด่วนเลย สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแลงครับเปิดราคางัวแพ็คคู่ครับพี่น้องครับ แม่แยกลูกหมดทั้งสองตัวครับตัวนี้สมแล้วได้15 มื้อเด้อบ่าวตึงสมพอพริกแดงให้ ตัวนี้ได้ลูกมาแล้ว1ตัวครับ ตัวนั้นสูง140เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับแพ็คคู่ครับยกชุดครับแม่แยกลูกทั้งสองตัว ชุดนี้เปิดไว้ราคาขาดทุนคือเก่าครับ 22,000 ครับพี่น้องครับ 22,000 ขาดทุนแล้วขาดทุนอีก เลี้ยงกระโดนแล้วเอ้าเป็นตะเลี้ยงแห้งถือตัวละ 11,000 ด่วนเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรี200 โลคือเก่าครับ ย่อมขาดทุน เอาให้พี่น้องไปเลี้ยง โอ้ตัวนี้อ้วนเหลี่ยมเลยเด้อครับตัวนี้ครับตัวแดงนี่เหลี่ยมแล้วสูง130ตัวนั้นสูง140ครับ 22,000 จัดไปครับพี่น้องครับจัดไป เป็นโอกาสดีครับลดแลกแจกแถม ขาดทุนก็ขาดไปเลย เอาคืนกำไรให้พี่น้อง FC ครับ 22,000 อย่าเกิน200เด้อพี่น้องอย่าเกิน200โลเด้อครับ ถ้าเกินได้เพิ่มซอยค่าน้ำมันบ่าวตึงอีกเด้อพี่น้อง แต่นี่ก็ขายขาดทุนให้แล้วครับ นี่สองตัวนี่ครับ หยุดสิออกคอก ตัวนี้สีมุมมักตาลสูง140ได้ลูกมาแล้ว1ตัว ตัวนี้ได้ลูกมาแล้ว2ตัวแต่ว่าสมแล้วได้15 มื้อแล้ว เอาแพ็คคู่ครับ 22,000 ส่งฟรี200โลคือเก่าครับ เอาสุดยอดครับสุดยอดฉีดยาให้เบิดทั้งสองตัว บ่ซื้อจักสิว่าจังไดครับ ถูกปานนี้ครับถูกปานนี้ ถือกันดีปานนี้ หู้ดีเชื่องดี ไผหญ้าได้หลายเอาไปอัดหญ้าเข้าไปครับเพราะว่า งัวขาดหญ้าครับ งัวขาดหญ้ากินแต่เฟือง กับหัวอาหารกับห้ำครับ นี่ต้นทุนก็กินไปหลายแล้ว ขาดทุนก็ขาดทุน ถือตัวละ 11,000 ส่งฟรี200โล ยกชุดนะครับ 22,000 ครับพี่น้องครับจัดไปครับโปรนี่ คืนกำไรให้ FC ครับสนใจโทรด่วนครับเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรเด้อคุณพ่อคุณแม่ ว่าหูดีเชื่องดี ซื้อไปบ่มีทางว่าขาดทุนงัวตัวละ 11,000 โอ้ยเฮ็ดจังไดสิขาดทุนครับ ผู้ซื้อไปแต่ว่าบ่าวตึงน่ะขาดทุน 2-3 รอบแล้วครับ แต่ว่าก็ขายให้คือเก่าครับถ้าคุณพ่อคุณแม่มักครับโทรมาได้ครับส่งฟรี200 โลเอาพี่น้องจัดไปโทรด่วน สวัสดีครับผม